สวัสดีจ้า วันนี้ยายสวยมีแกง หมูใส่มันฝรั่งจ้าโอ้ยติดก้นติดก้น ยายสวย มีแกงหมูใส่มันฝรั่ง ถ้าเราใส่ถ่ายคลิปแต่แรกมันก็จะนานเกิน ขั้นตอนแรกก็โอ้ย ตำพริกแกงพริกแกงก็มี หัวหอม พริกแห้ง แล้วก็ ใส่เกลือ บางคนใส่กระชายก็ได้ใส่กะปินิดนึง โขลกเองนะจ๊ะจะได้อร่อย
เดี๋ยวมันเละ
พริกแกงอ่ะโขลกเองจะได้อร่อยอร่อย แล้วก็มาคั่วพริกแกงก่อนคั่วพริกแกงให้หอม แล้วก็ใส่หมู ใส่หมูแล้วก็ปรุงรส ต้องเคี่ยวหมูให้นุ่มก่อน
หมูนุ่มแล้วได้ทุกอย่างแล้วเอาลงแล้วแหละจ้า
ไม่ใช่ตัวแรกไงตัวแรก
อันนี้อะไร
เอามาไว้เผื่อตั้งไง ตอนแรกเราต้องคั่วหมูก่อน
เออใช่คั่วหมูก่อน
ก็เคี่ยวให้มันนุ่มก่อนเคี่ยวมันนุ่มแล้วก็ใส่น้ำ
พี่แกอะทำกะปิไม่ได้นะเวลาเราแกไปเนี่ยมันต้องมีกะปิตลอด
ใช่ไหมเคล็ดลับใช่ไหม
ใช่ ใช่ใส่ขิง
มีอะไรมั้งนะ
ใส่
อะไรไหม
ใส่กระเทียม
กระเทียมหอมแดงพริกแห้ง
หอมแดง กะปิพริกแห้งกะปิแล้วก็ใส่ขิงนิดนึง
กะปิ ใส่ขิงนิดหนึ่งมันจะได้หอมใช่ไหมถ้าบางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้เนาะ
ใช่จริงๆแล้วก็เราทำแบบนี้ก็กินสมุนไพรไง
ไม่บางคน
กินแล้วก็มันจะไม่ให้อันนี้ไง
บางคนเขาไม่ชอบไง
อืม
แต่ว่ากะปิต้องใส่นะจ๊ะจะได้หอมหอม
กะปิอะไม่ใส่ไม่ได้
ใช่กะปิไม่ใส่ไม่ได้ต้องใส่กะปิ แล้วก็เคี่ยว มันฝรั่งใส่ที่หลัง ปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะ ปรุงรสตามใจชอบ
แล้วปลาดูย่าปลาดูนะจ๊ะ
ใช่ เดี๋ยวย่างปลาดุกแล้วนะ
ปลากำลังล้าง
ย่างปลาย่างปลา เดี๋ยวยายสวยจะตักหมูโชว์นะจ๊ะ นี่ตอนหมูตักแรงไม่ได้เดี๋ยว มันฝรั่งเละ โอเคแล้วสุกแล้ว
สูตรแรกพี่ขอแล้วแหละ
ตักโชว์นิดนึง
อืม
เห็นไหม
อืม
ไหมนี่
อืม อืม
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว อร่อยแล้วอร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ นี่เขาเรียกว่าแกงหมูใส่มันฝรั่ง หมูให้ดูหมู หมูนะจ๊ะดูหมู ดูหมูจ้า
พูดไปพูดมาพี่
ให้ดู ฮะ
กะละมังหนูที่หนูตั้งไว้สีดำไปเนี่ยหายไปไหนวะ
อ่ะ นั่นแหละ
หนูจะลามปลาเนี่ยหนูหาไม่เจอ
เออ
พี่ไม่เคยเห็นป่ะตัวเนี้ยดำๆอ่ะ
เออมี
โอ้ หายไปไหนวะพี่
เออ
มันไม่มีเลยอ่ะ
มันไม่มีแล้วใช่ไหม นี่ตักให้ดูนะจ๊ะตักให้ดู นี่คือหมูนะจ๊ะหมู อันนี้ตักอลูให้ดูตักอลูตักมันฝรั่งให้ดูจ้า โอ้ยเป็นตาแซบเป็นตาแซบเด้อจ้าสิเว้าภาษาย่อเด้อ โอ้ยสกลคนย่อเด้อ ย่อลาวย่อลาว ย่อปนลาว ย่อกะลึง แต่เว้ากะลึงบ่เป็นเด้อจ้า ก็นี่แหละจ้า สวัสดีจ้าเดี๋ยวก่อนนะซูมให้ดูก่อนซูมให้ดูก่อน
โอ้พี่มันกะละมังของหนูมันหายไปไหนวะ
เออไปตามจ้าไปตามแต่
จะไปร้านที่ไหน
<laughs> ยากเหมือนกันนะ
โอ้
เอาพี่เห็นเปล่าหม้อพี่หายหมดเลย
มันก็หายตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เออหายไม่รู้ตัวไง
โอ้ไปบ้าน
เออหายแบบไม่รู้ตัวเลยอ่ะซูมให้ดูซูมให้ดู ซูมให้เบิ่งซูมให้เด้อเบิ่ง อยากนำบ่จ้า ฟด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 
เดี๋ยวลองกินดูก่อนนะ ว่าหนูกินไปหรือเปล่า
เออมันแตกหรือเปล่า
ถ้าหนูไม่มีอ่ะ
เออมันแตกหรือเปล่า ซูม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  ก็นี่แหละจ้าสวัสดีจ้า